สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาขึ้นเอ็นตามที่ลูกค้าเรียกร้องก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูกันเป็นเอ็นแบบเซกูล่าเบาๆโอเคผมก็จะใช้ไม้คิงคองนะครับเป็นตัว test ไปเพราะว่าโดยความทนของไม้ตัวนี้ก็เลยกล้าขึ้นไม่ต้องกังวลนะครับจำนวนปอนด์ที่คิดว่าจะขึ้นก็คิดไว้ว่าน่าจะสัก ผมมาขึ้นปอนด์ปกติที่ผมเคยขึ้นแล้วกันนะครับ28นี่ใช้เอ็นที่ราคาไม่ได้แพงมากแถมคุณภาพก็คือพูดง่ายๆว่าสมราคาโอเคนะผมจัดตัวนี้ไปแล้วนะครับในคลิปก่อนก็ลองย้อนไปดูกันได้ว่ามันทนได้ไหวขนาดนี้เลยเหรอบางคนก็จะงงนะครับอันนี้ผมก็จะขึ้นเป็น4ปมไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันเว้นหลายจุดนะครับก็จะเอาที่แน่นอนไว้ก่อน ก็ตามที่ได้ลองนะส่วนใหญ่นะครับที่ผมได้ยินมาคือเขาจะบอกว่าการเว้นโปรให้เยอะขนาดเนี้ยหรือการเว้นโปร1โปร2โปรมันมีผลคือทำให้เสียงดังขึ้นอันนี้ส่วนตัวนะจะดราม่าหรือว่าจะฟังหรือว่าจะไม่ฟังก็เอาที่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยในความคิดส่วนตัวของผมไม่มีความต่างเท่าไหร่ต้องขออภัยนะที่คลิปอาจจะเสียงได้ยินไม่ชัดนะครับเพราะว่าไม่ได้มีคอร์ดส่วนตัวนะครับถ้ามีคอร์ดส่วนตัวก็จะเสียงได้ดีกว่านี้แต่ก็เอาเท่าที่ได้นะฮะแล้วต่างยังไงกับ เอ็น เต็มนะครับยกตัวอย่างกับ เอ็น เต็มแบบนี้นะฮะกับ เอ็น เว้นโปรแบบเซกูล่าที่ลูกค้าขอมานะครับสองตัวเนี้ยคือตอนที่ผมลองตีเนี่ยผมรีวิวพร้อมกันนะครับผมไปถ่ายรีวิวพร้อมกันก็เลยได้รู้ว่า2ตัวเนี้ยเสียงอะตอนผมตีเองอะผมไม่ได้รู้สึกว่าเสียงมันจะดังขึ้นเลยนะอันเนี้ยขึ้น38อันนี้ขึ้น28ต่างกัน10ปอนด์แต่อันนี้เว้นโปรเยอะอันนี้ไม่ได้เว้นโปรเลยแต่เป็นตาข่ายแบบ80รูด้วยเพราะฉะนั้นเสียงมันจะแบบมันจะตึงกว่าปกติอะส่วนตัวคือไม่ต่างเสียงนะครับไม่ต่างได้ลองแล้วจัดเต็มไปแล้วตบแบบหลายๆลูกแล้วไม่ต่างจริงๆนะผมหาข้อแตกต่างอะไม่ได้ไม่เจออันนี้ก็ต้องบอกตรงๆมันระดับเดซิเบลซึ่งมันเป็นความรู้สึกซะมากกว่าในความคิดผมนะเป็นแค่ความรู้สึกตามหลักจิตวิทยาที่แบบว่าอาจจะเสียงอาจจะโล่งขึ้นทุ้มขึ้นหรือดังขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนที่มีพลัง power อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วอะจะตีดังขึ้นกว่านี้มันก็เป็นไปไม่ได้อย่างเช่นเนี่ยเว้น1โปรนะครับหรือเว้น2โปรก็ตามอะถ้าไม่ได้เว้นข้างๆนะครับหรือข้างบนนี้ด้วยนะเว้นแค่ข้างล่างอย่างเดียวเนี้ยตามปกตินะครับที่เขาเว้นกัน1โปร2โปรนะอาจจะดังขึ้นแต่มันเหมาะสำหรับคนที่เหมือน อายุเยอะแล้วหรือแรงตีไม่ได้เยอะไม่ได้เป็นคนสาย power เท่าไหร่อาจจะเห็นผลเพราะว่าแรงตีไม่ได้เยอะไงตอนที่ลูกมันกระทบไม้ปั้งไปเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ย นะครับแรงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันเลยอาจจะมีผลสำหรับคนที่แรงไม่เยอะเสียงอาจจะดังขึ้นก็จริงแต่ถ้าคนมันเกิน limit ไปแล้วอ่ะมันไม่รู้สึกอยู่แล้วถ้าผมบอกว่าเฮ้ยถ้าคนยิ่งตบหนักหรือคนยิ่งมี power แล้วเว้นขนาดนี้ผมว่าหูแตกถ้าเว้นขนาดนี้นะเดี๋ยวผมจะเว้นใหม่ก็ได้ให้เว้นเหลือแค่ตรงเนี้ยไว้ตี แต่มันจะตีแป๊กไงอย่างถ้าสมมติขึ้นเอ็นไปตึงๆนะครับแล้วเกิดตีแป๊กตีโดนจุดตรงนี้มันเป็นเอ็นเส้นที่รับน้อยเพราะนั้นแล้วเสี่ยงที่จะเอ็นขาดอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยคิดว่าเว้นเพราะความคิดทางใจหรือว่าเป็นความรู้สึกทางใจแล้วกันเอาเป็นว่าเว้นเพื่อความรู้สึกทางใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียงดังขึ้นแล้วกูตีดีขึ้นอ่ะอันนั้นก็เว้นไปแต่แล้วมันต่างจากไอ้นี่ไหมคือผมบอกตรงๆก็ไม่ต่างขึ้นเต็มไปก็มีค่าเท่ากันเอาจริงนะคือผมไม่เห็นข้อแตกต่างเท่าไหร่นะครับเว้นไปขนาดนี้ก็ได้สวยได้แหวกแนวได้แตกต่างก็น่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าผมคิดแนวนั้นนะเพราะถ้าเทียบกับระดับเดซิเบลจริงๆที่หูคนมันจะฟังรู้เรื่องอ่ะผมส่วนตัวคือไม่รู้สึกต่างเอาตรงนะครับถ้าคนขึ้นเอ็นหย่อนน่ะสักประมาณ20ถึง24 ปอนด์น่ะอ่ะเว้นโปรอาจจะมีผลเพราะไม่ได้ตีตึงมากอ่ะอันนั้นอาจจะมีผลแต่ก็เท่านี้เอาตรงนะถ้าแบบตีจริงๆแล้วผมแนะนำก็ขึ้นเต็มปกติไปดีกว่าถ้าคุณเสียดายไม้แต่ถ้าคุณไม่ได้เสียดายว่าคุณมีงบที่จะหักหรือเอ็นขาดหรือไม้หักอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นก็เอาที่สบายใจไม่มีปัญหาขึ้นได้นะครับขึ้นได้แต่ถ้าคุณซีเรียสกลัวไม้หักกลัวเอ็นขาดเร็วก็ขึ้นเต็มปกติแบบนี้ไปเถอะครับแนะนำแบบนั้นดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่ามันจะมาว่าหรือจะอะไรแต่คือลองทดสอบเองแล้วคือมันไม่เห็นผลไงถ้าบอกว่าผมตีไม่แรงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ ก็แรงมีเท่านี้นะครับคิดเอาอย่างนั้นแล้วกันนะก็บทสรุปนะครับนะสรุปนะเอ็นที่เว้นโปรเยอะๆนะครับก็ไม่ได้มีผลมากสำหรับผมไม่มีผลเลยมีผลก็คือไม่กล้าตีแรงมากด้วยซ้ำไปกลัวเอ็นขาดเร็วหรือกลัวไม้หักด้วยซ้ำไปนะครับในส่วนตัวผมนะโอเคประมาณนี้ครับเอ็นเซกูล่าตามที่รู้กันนะครับก็อยากรู้ก็มาทำคลิปให้ดูแล้วนะไม่ต่างเท่าไหร่ เห็นนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วเจอกัน